ศิลปินรับเชิญทุกท่านนะครับที่มาร่วมเป็นเกียรติในคอนเสิร์ตเปิดค่ายเพลงรุ้งกินน้ำของพวกเรานะครับขอเสียงตบมือดังๆอีกสักครั้งนะครับ วันนี้พวกเราชาวรุ้งกินน้ำรู้สึกปลาบปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับการต้อนรับอย่างอุ่นหนาฝาคั่งของบรรดาแฟนเพลงที่มีให้กับค่ายเพลงน้องใหม่รุ้งกินน้ำพวกเรานะครับ ตอนนี้บทเพลงแรกของค่ายเพลงรุ้งกินน้ำ ของพวกเราประสบความสำเร็จอย่างสูงสุดอย่างที่เราไม่คาดฝันกันมาก่อนเลยนะครับบทเพลงต้มยำลำซิ่งติดอันดับหนึ่งของทุกชาร์ตทุกสถานีทั่วประเทศมา2 สัปดาห์ติดๆแล้วครับ ขอบคุณแฟนเพลงทุกท่านไว้ณที่นี้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก่อนที่ทุกท่านจะได้ฟังเสียงหล่อๆสวยๆของคุณพูนอินและน้องรุ้งระวีนะครับผม ผมมีศิลปินน้องใหม่น้องใหม่สดจริงๆน้องใหม่ที่จะเข้ามานั่งอยู่ในหัวใจของแฟนเพลงทุกท่านตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปนะครับ ผมอยากจะขอแนะนำให้รู้จักกับน้องอินทร์ที่จะมาพบกับทุกท่านในบทเพลงหมดหัวใจยกให้เธอ